สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาต่อกันที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ต เรามาทำความรู้จักกัน กับเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เมืองนี้นะคะเขาเรียกว่าแฟรงก์เฟิร์ตอัมไมน์คือชื่อทางการของเมืองแห่งนี้ที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่ห้าในประเทศเยอรมนี และก็เป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของทวีปยุโรป แต่แฟรงก์เฟิร์ตก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าแค่ตึกระฟ้าสูงตระหง่านในย่านธนาคาร โดยมีสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ อยู่เคียงข้างอาคารยุคกลาง นอกจากนี้ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ โรงละคร และก็โรงอุปรากรที่ตั้งอยู่ทั่วเมือง ซึ่งเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับบาร์ คลับ และก็ร้านอาหารต่างๆ คุณสามารถเลือกที่จะเดินผ่านสวนสาธารณะอันสีเขียวขจี หรือจะก้าวสู่ร้านบูติกสุดหรูก็ได้นะคะ แนะนำให้ลองเมนูระดับความแซ่บนะคะ ระดับดาวมิชลิน หรืออาหารท้องถิ่นที่แสนอร่อยนะคะ หากคุณมาในช่วงเดือนธันวาคม ก็จะได้สวมชุดฤดูหนาว และเพลิดเพลินกับเครื่องดื่มร้อน เคล้าอาหารท้องถิ่นที่ตลาดคริสต์มาสอันสวยงาม เมืองแฟรงก์เฟิร์ตแห่งนี้ หลังจากที่ผ่านวิกฤตโรคระบาดครั้งใหญ่ เมืองแห่งนี้ก็กลับมามีชีวิตชีวาและก็มีความสร้างสรรค์พลุ่งพล่านมากขึ้นกว่าเดิม โดยมีโรงแรมดีไซน์ใหม่ๆ แล้วก็มีนิทรรศการมากมาย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม แฟชั่นที่กำลังขยายตัว โดยการที่มีแฟชั่นวีคของตัวเอง นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะที่คุณจะได้สัมผัส ถ้าคุณมาเที่ยวที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตกันค่ะ คุณก็จะได้ดื่มด่ำไปกับประวัติศาสตร์ ใจกลาง ศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของเมืองคือจัตุรัสโรเมอร์ ที่ปูพื้นด้วยหินและก็มีอาคารยุคกลาง เรียงราย รวมไปถึงโรเมอร์ ซึ่งเป็นศาลากลางของแฟรงก์เฟิร์ตมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้า นะคะ เมืองนี้ก็เป็นเมืองเก่าแก่อีกเมืองหนึ่งที่มีความสวยสดงดงามมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้ซึมซับศิลปะและวัฒนธรรม ที่มีหอศิลป์มากมาย โดยมี สิบสาม แห่งตั้งอยู่ที่เมือง มูเซียม เอ็มบังเมนต์ ริมฝั่งใต้ของแม่น้ำไมน์นะคะ ก็ มีงาน เก่าแก่ที่จัดแสดงผลงานศิลปะของยุโรปที่มีอายุมากกว่า เจ็ดร้อย ปีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้เพลิดเพลินกับอาหารนานาชาติ ก็ ที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตแห่งนี้นะคะ มีผู้อยู่อาศัยมาจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ที่ทำให้อาหารของเมืองนี้มีความอร่อยหลากหลาย จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จเรานะคะก็ สามารถสำรวจเมืองสีเขียวนะเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมันแห่งนี้เป็นที่ตั้งของป่าในเมือง และมีสวนสาธารณะไม่น้อยกว่า สี่สิบ แห่ง ซึ่งล้อมรอบด้วยพื้นที่สีเขียวตามธรรมชาติ มากกว่าครึ่งหนึ่งของเขตเมืองในแฟรงก์เฟิร์ต ถูกโอบล้อมด้วยภูมิภูมิทัศน์ธรรมชาตินะสามารถพักผ่อนบนฝั่งทางเหนือ อ่าแล้วก็ฝั่งทางใต้ ได้ ตามพอใจนะคะ หลังจากนั้นคุณก็สามารถรื่นรมไปกับการช้อปปิ้ง หากคุณจะมองหาร้านค้าปลีกชั้นนำ แนะนำให้มุ่งหน้าไปยัง บรุกเคนสตราสเพื่อเลือกซื้อเสื้อผ้า จิวเวลรี่ เครื่องประดับจากแบรนด์ที่สร้างสรรค์โดยดีไซเนอร์ท้องถิ่น และก็มีแบรนด์ดังๆมากมายที่สามารถให้คุณได้เลือกซื้อได้ตามชอบใจ เช่น Hermes Cartier ชาแนล นะคะ แล้วก็อีกหลากหลาย นะคะ เป็น อา อาหารหูอาหารตาสำหรับ นักท่องเที่ยวนะคะ หลังจากนั้นคุณก็จะทำตามใจตัวเองได้ โรงแรมหรูในเมืองแห่งนี้มักจะเป็นที่ตั้งของสปาชั้นเลิศ โดยสปาที่ได้รับรางวัลที่อยู่ในโรงแรมแห่งประวัติศาสตร์ อย่างโรงแรมที่มีชื่อว่า Steigenberger Frankfurter Hof คุณจะได้สัมผัส กับสปาระดับพรีเมียม ทรีทเมนต์ ความงามและการบำบัดเพื่อความผ่อนคลาย ที่มีให้เลือก อย่างมากมาย รวมทั้งห้องสวีทสปาใต้แสงเทียน พร้อมห้องซาวน่าส่วนตัว และก็อีกมากมายก่ายกอง ที่จะทำให้ คนที่มา เที่ยวเมืองแฟรงก์เฟิร์ต พอใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ หลังจากที่ทำสปาเรียบร้อย คุณก็สามารถริมรสไซเดอร์ท้องถิ่นได้นะคะ แฟรงก์เฟิร์ตโด่งดังในด้านไซเดอร์รสเปรี้ยวที่รู้จักกันในชื่อ แอปเปิลไวน์ แนะนำให้ไปยัง โรงเหล้าไซเดอร์ ที่ตกแต่งแนวเรียบง่าย โดยมีตัวเลือกที่น่าลิ้มลอง อย่าง แอปเปิลไวน์ แล้วก็ เยี่ยมชม โอเปร่า แล้วก็โรงหนังโรงละครได้ อย่างตรงนี้ที่เราอยู่นะคะก็คือ โอเปร่านะคะ ก็ช่วงนี้เขาก็จะมีงาน เขาก็เลยจัด แล้วก็ ตกแต่งร้านค้าต่างๆนะคะ ที่ อาจจะทำให้ งานคลึกครื้นขึ้น แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาท่องเที่ยวเช่นกันนะคะ หลังจากนั้น ท่านใดที่ต้องการความเพลิดเพลินนะคะกับอาหารระดับมิชลินสตาร์นะคะ ในบรรดาร้านอาหารอันหลากหลายของแฟรงก์เฟิร์ตมีเพียงร้านอาหาร สิบ แห่งที่มีดาวมิชลิน สิบสอง ดวง นะคะ แนะนำให้ไปยังเซเว่น เซเว่นสวัน ซึ่งเป็นร้านอาหารมังสวิรัติแห่งแรกของโลกที่ได้รับดาวมิชลินนะคะ ประกอบไปด้วยคอร์สสุดพิเศษ อันหลากหลายที่เป็นเมนูปลอดเนื้อสัตว์ หรือจะเพลิดเพลินไปกับการชมทัศนียภาพอันงดงามของเมืองจากชั้น ห้าสิบสาม ที่ My Tower Restaurant นะ ซึ่งเซตเมนูประกอบไปด้วยปลาทูน่า น้ำเงิน เสิร์ฟพร้อมคาเวียร์ Imperial Gold ดาซี่ และก็แตงกวานะคะ อันนี้ก็คือเมนูระดับ อาหารระดับมิชลินสตาร์นะคะ ที่คร่าวๆกล่าวมานี้นะคะ ก็คาดและก็หวังว่านักท่องเที่ยวทุกท่านที่คิดจะมาเยี่ยมเยียนเมืองแฟรงก์เฟิร์ตหรือมาเที่ยวเมืองแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะคะ ก็สามารถค้นหา แล้วก็ไปลิ้มลอง กับสิ่งต่างๆที่ได้กล่าวมานี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้น้ำปั่นก็ อยากจะให้เพื่อนๆรับชมบรรยากาศ ของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนี้ต่อไปได้เลยนะคะ แล้ว ในคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมาค้นหา เรื่องราวต่างๆ แล้วก็
ตอนนี้
รับรู้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ
ก็เดินมาในเมือง
ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้ำปั่นชาแนล
เดี๋ยวเราจะเดินไป
ด้วยนะคะ
หาร้านไอศกรีมหรือว่าร้านเครื่องดื่ม
ค่ะ มาดูกัน ว่าเราจะได้อะไร